สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมา ให้ดู ภาพอย่างเนี้ย ก็วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ แฮมสเตอร์ของหนูนะคะ คือซื้อมาหลายวันแล้วค่ะ เดี๋ยว
ใช่ครับใช่ครับ
น่ารักดี กล่องนี้นะคะชื่อว่าแบ๊ก
ฝั่งซ้ายใช่ครับ
วันนี้เราจะมาเล่นกับแบ๊กนะคะที่จริงมี3ตัวค่ะแต่วันนี้เราจะเล่นกับตัวน้อง
ครับผมหน้าบ้านมีมอไซค์จอดอยู่ครับผม
นี้ แบ๊ก
ครับครับเลยครับ
เนี่ย
อะไรนะผมดูว่า
ไปมึงสั่ง
ดูแล้วครับ
ห้องใหญ่มาก40 ตารางเมตรเลย
อ๋อของแถมมาแล้ว117ได้ไวแต่เมื่อวานนี้ไม่ได้แล้ว
แป๊บนึงนะ กลัวน้องกัดค่ะเมื่อวันก่อนน้องกัดมา เอาน้องออกมาก่อนนะคะ ไม่กัดแล้วล่ะ ออกมาได้แล้ว ทุกคนมา ตัวที่
นะ
จองเลย
มาว่ะ เอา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 
โอเค
น้องก็หน้าตาแบบนั้นแหละ ชื่อว่าแป๊กเพราะมันสีดำเป็นพันธุ์ Winter White ค่ะ ตัวเมีย
กรกฎา
แต่ละตัวนี่คือแต่ตัวเมียหมดเลย อุ้ย อุ้ย ต่อไฟกับข้าว
อ๋อย
นี่คือความน่ารักของแฮมสเตอร์ค่ะ เด็กๆหลายคนเห็นแฮมสเตอร์น่าจะชอบใช่ไหมครับ ใช่น่ารักมาก
โคตรถูกเลย
เออ
จองได้ถูกมากอะ
อ้าว น้องนิ่ง
อืม
อะไรอ่ะ น้อง เข้ามาเลยคะ
กรกฎาเหรอ
ถ้าใครรู้ว่าน้องเป็นอะไรก็ช่วยบอกเลยนะ
เราไปดูก่อนนะว่ากรกฎามันตรงกับวันหยุดอะไรวะ
อ้าว กำลังถ่ายคลิปวิดีโอแป๊กอยู่ค่ะ แป๊กน้องน่ะอ๋อ ตาแก่อะไรขึ้น
ตัวใหญ่ขึ้นมาก
เมื่อก่อนนี้ผอมเลย นะ
กรกฎาสวนหน้าฝนแล้วมั้ง
ดูตัวเอง ใครอ่ะใคร
ฮะ
ใคร ใคร ว่า น้องก็จะมองทำไมมีตัวเราอีกตัวหนึงอ่ะ น้องตัวนี้เชื่องค่ะ วิ่งและวิ่ง อุ้ยเข้าไปแล้วจะกลับมาไหมไม่กลับ ถ้าน้องดูหรูหรามากค่ะ อันนี้เราจะ มาทำเกี่ยวกับแฮมสเตอร์นะคะก็แค่อยากให้ทุกคนรู้จักนะคะถ้าใครอยากดูคลิปของเราอีกก็ ดูต่อไปนะคะเราจะทำทุกวันเลยค่ะ อุ้ย แล้วก็จะทำเกี่ยวกับพวกหนังเด็กๆนะ ส่วนใหญ่แล้วก็ชอบแบบชาสูนและนอกจากชาสูนดัง ถ้าเราไปเที่ยวเราจะถ่ายมาให้นะคะนี่ฟันหนู ไม่ใช่เลย มันเป็นนั่น ก็แค่มาให้รู้จักกับแบงค์นะคะแค่นี้ก่อนนะคะไว้คราวหน้านะคะอย่าลืมติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วย ค่ะ บางทีนะคะเราอาจจะถ่ายเกี่ยวกับนิสัยของแฮมสเตอร์ก็ได้แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะอันนี้พัน Winter White ค่ะที่จริงมี2,000นะคะแต่ว่า ต้องรอตัวหนูจะไม่บอกนะคะมันคืออะไร ไม่บอกว่ามันเป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องดูเองละกันไม่บอกก่อนแค่นี้ค่ะ แค่นี้จบแล้วบ้าอุ้ยแบ็คกดเลื่อนทำไมครับอุ้ยน้องเข้าไปแล้ว แค่นี้ค่ะ